เอ เคยสงสัยกันไหมครับว่า private key ที่เป็นเหมือนกุญแจลับสุดยอดของเราเนี่ย มันกลายไปเป็น public key ที่เราสามารถแชร์ให้ใครก็ได้ในโลกนี้ ได้ยังไงกัน แล้วทำยังไงที่จะไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีใครย้อนรอยจาก public key กลับมาเจอกุญแจลับของเราได้ ความลับทั้งหมดนี้ซ่อนอยู่ในหลักการทางคณิตศาสตร์ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมาก ๆ ที่เรียกว่าถนน one way ครับ นี่แหละครับคำถามนี้เลยคือหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีการเข้ารหัสที่เรียกว่า elliptic curve cryptography หรือถ้าจะเรียกให้เห็นภาพก็คือการเข้ารหัสโดยใช้เส้นโค้งวงรี ซึ่งนี่คือเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังความปลอดภัยที่แบบน่าทึ่งสุดๆ ของ Bitcoin เลยครับ โอเคครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบเคลียร์ๆนะครับ เราจะค่อยๆ ไปทีละสเต็ป เริ่มจากแนวคิดของกุญแจที่ไม่มีวันถูกทำลาย แล้วไปทำความรู้จักกับฟังก์ชันที่เรียกว่าประตูกล จากนั้นไปดูสูตรที่ใช้สร้างมันขึ้นมา แล้วไปเห็นภาพการเดินทางบนเส้นโค้ง และสุดท้ายเราจะมาหาคำตอบกันครับว่าทำไมมันถึงย้อนกลับไม่ได้ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เราจะมาดูกันครับว่าเทคนิคทางคณิตศาสตร์ที่ดูเผินๆเหมือนจะง่ายเนี่ย มันกลายมาเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆ ในการพิสูจน์ความเป็นเจ้าของบิตคอยน์ของเราได้ยังไง เป้าหมายหลักเลยนะครับ คือแบบนี้ เราต้องสามารถสร้าง Public Key จาก Private Key ได้ แต่ในขณะเดียวกัน กระบวนการนี้ต้องย้อนกลับไม่ได้โดยสิ้นเชิง เด็ดขาดเลย มันก็คือการสร้างถนน one way ทางดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบนั่นเองครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองนึกถึงสิ่งที่เรียกว่าประตูกลดูครับคำนี้แหละครับ คือคีย์เวิร์ดสำคัญที่จะทำให้เรื่องยากๆทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาทันทีเลย ฟังก์ชันประตูกล เออ มันก็ตรงตัวตามชื่อเลยครับ เหมือนเราเดินเข้าห้องหนึ่งไปง่าย ๆ เลยนะ แต่พอหันกลับมา อ้าว ประตูหายไปแล้ว หาทางออกไม่เจอ มันคือฟังก์ชันที่เดินทางไปข้างหน้าได้ง่ายมากๆ แต่การเดินทางย้อนกลับนี่คือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เป็นถนน one way ทางคณิตศาสตร์ของจริงเลย ถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ คิดแบบนี้ การสร้าง Public Key เนี่ยมันง่ายเหมือนเอาตัวเลขมาคูณกัน แต่การพยายามจะย้อนกลับเพื่อหา private key โอ้โห มันยากระดับการหาในโจทย์ที่ซับซ้อนแบบสุดๆ ไปเลย นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ประตูกลบบานนี้มันปิดตายสนิท และไอ้เจ้าประตูกลที่ว่าเนี่ย สูตรที่อยู่เบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่ จะบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยครับว่ามันดูเรียบง่ายมาก แต่กลับเป็นสิ่งที่สร้างความปลอดภัยระดับมหาศาลได้ นี่เลยครับ สูตรที่ว่าก็คือ K เท่ากับ K คูณ G ง่ายๆ แค่นี้เลย ดูเผินๆนี่เหมือนสูตรคณิตศาสตร์ที่เราเรียนกันตอนมอต้นเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อเลยครับว่าเบื้องหลังความเรียบง่ายนี้ มันทรงพลังกว่าที่คิดไว้เยอะมาก เดี๋ยวเรามาแกะดูกันทีละตัวเลย เริ่มจาก K ตัวเล็กก่อนเลย นี่คือ private key หรือก็คือตัวเลขลับที่เราสุ่มขึ้นมาแบบใหญ่มากๆ มาก ๆ ครับ ส่วน G ตัวใหญ่คือจุดกำเนิดหรือ generator point ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นมาตรฐานบนเส้นโค้งที่ทุกคนในระบบ Bitcoin ใช้เหมือนกันเป๊ะๆ เป็นจุดสตาร์ทเดียวกันหมด และสุดท้าย K ตัวใหญ่ก็คือ public key หรือผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้จากการคำนวณนั่นเองครับ ทีนี้คุณสมบัติที่สำคัญมาก ๆ ของมันก็คือ ข้อแรกเลย G เนี่ยมันเป็นค่าคงที่ หมายความว่าถ้าเราใช้ private key K ตัวเดิม เราจะได้ public key K หน้าตาเดิมเป๊ะๆทุกครั้ง และข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความสัมพันธ์นี้มันเป็น one way จริง ๆ ครับ คือคำนวณจาก K ไปหา K ได้ทางเดียวเท่านั้น ย้อนกลับไม่ได้ เอาละครับ พอจะเห็นภาพของสูตรกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ ไอ้คำว่าคูณที่เราพูดถึงเนี่ย เวลาที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ บนเส้นโค้งวงรี หน้าตาของมันเป็นยังไงกันแน่ ต้องบอกก่อนเลยว่าคำว่าการคูณในโลกของเส้นโค้งวงรีเนี่ย มันไม่ใช่การคูณเลขแบบที่เราเรียนเรียนกันมานะครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่เอ่อวิธีพูดให้ดูเท่ๆ ของการเอาจุดเดิมมาบวกซ้ำๆไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองครับ คือการเอาจุด G มาบวกเข้ากับตัวมันเอง ซ้ำๆกันเป็นจำนวนเท่ากับค่า K ของเรา ลองนึกภาพตามนะครับ สเต็ปมันเป็นแบบนี้ หนึ่ง. เราเริ่มที่จุด G บนเส้นโค้ง สอง. เราลากเส้นตรงไปสัมผัสที่จุดนั้น สาม. ดูว่าเส้นนั้นมันไปตัดกับเส้นโค้งอีกทีตรงไหน สี่. เราก็สะท้อนจุดใหม่ที่ได้เนี่ยข้ามแกน x ไป และ ห้า. บูม จุดใหม่ที่ได้นี่แหละครับ คือ สองจี แล้วเราก็ทำกระบวนการนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ ตามจำนวนค่า k ของเรา ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับว่า กระบวนการที่เราเพิ่งดูกันไปเมื่อกี้ มันไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวหรือ สอง ครั้งนะครับ แต่มันทำซ้ำแบบนี้เป็นล้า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 นครั้ง การกระโดดของจุดบนเส้นโค้งเนี่ย มันจะวุ่นวายและคาดเดาไม่ได้แบบสุดๆ เลยครับ จนการที่จะย้อนรอยกลับไปหาจุดเริ่มต้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย อืม มาถึงตรงนี้อาจจะมีคนสงสัยว่า อ้าว ก็ในเมื่อเรารู้ขั้นตอนทั้งหมดแล้ว ทำไมเราถึงแค่ทำย้อนกลับจากจุดสุดท้ายไม่ได้ล่ะ นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญเลย ถ้าเกิดว่าเรารู้แค่จุดเริ่มต้นคือ G แล้วก็รู้จุดสุดท้ายคือ K มันจะมีวิธีไหนไหมที่จะคำนวณกลับไปได้ว่า เฮ้ย มันต้องกระโดดทั้งหมดกี่ครั้งกันแน่ ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ หรือพูดอีกอย่างก็คือ ค่า K ที่เป็นความลับของเราน่ะ มันคือเลขอะไร คำตอบก็คือ ไม่ได้ครับ การพยายามทำแบบนั้นเนี่ย ในทางคณิตศาสตร์เขาเรียกว่า ปัญหาลอการิทึมแบบไม่ต่อเนื่อง ซึ่งมันยากมากๆ มันยากพอๆกับการที่เราต้องมานั่งสุ่มเดาตัวเลขไปทีละตัว ซึ่งต่อให้ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลกตอนนี้ ก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นล้านล้านๆปีเลยครับ กว่าจะหาเจอ เพราะฉะนั้นข้อสรุปที่ทรงพลังที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ private key สามารถแปลงเป็น public key ได้ แต่ public key ไม่สามารถแปลงกลับเป็น private key ได้ เหตุผลง่ายๆเลยก็เพราะว่าคณิตศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ มันทำงานเป็นถนนวันเวย์เท่านั้นเองครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อสูตร one way ที่ดูแสนจะเรียบง่ายนี้ มันสามารถค้ำจุนความปลอดภัยของระบบการเงินดิจิทัลที่มีมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ได้ แล้วลองมองไปรอบๆตัวเราสิครับ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีระบบอะไรอีกบ้างที่มันทำงานอยู่เบื้องหลังด้วยหลักการประตูกลแบบนี้ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นการเข้ารหัสอีเมลที่เราใช้ทุกวัน การทำธุรกรรมออนไลน์ หรือแม้แต่การส่งข้อความหากัน ทั้งหมดนี้มันอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราเคยคิดไว้ก็ได้ครับ